เธอเคยเชื่อว่าการให้ข้าวกล่องกับขอทานเป็นแค่เรื่องเล็กๆที่ไม่มีใครจำได้ แต่ใครจะรู้ว่าการกระทำเล็กๆนั้นจะเปลี่ยนชีวิตของเธอในชั่วข้ามคืน ความจริงที่เธอไม่เคยรู้ เงามืดของครอบครัว และความลับที่เก็บงำมานานนับ10 ปี กำลังจะถูกเปิดเผย แต่สิ่งที่น่ากลัวกว่าความลับ คือคนที่ไม่ต้องการให้เธอมีชีวิตอยู่พอจะรู้ความจริงนั้น ถ้าเรื่องราวนี้ทำให้คุณหัวใจเต้นแรง และคุณอยากดูเรื่องจริงที่เข้มข้นยิ่งกว่าในนิยาย คลิกดูให้จบแล้วคุณจะรู้ว่า ความเมตตาเล็กๆอาจพาเราไปพบกับโชคชะตาที่ยิ่งใหญ่หรือหายนะที่ไม่มีวันนี้ และถ้าคุณชอบเรื่องลึกลับแบบนี้ กดติดตามช่องนี้ไว้เลย เพราะนี่แค่จุดเริ่มต้นเท่านั้น แน่ใจใช่ไหมว่าเธออยากช่วยแค่เพราะเขาขอข้าวมื้อเดียว เสียงฝนที่ตกปรอยๆบนฟุตบาทเย็นเฉียบในเย็นวันศุกร์ที่แสนธรรมดา ผู้คนต่างเร่งรีบกลับบ้าน แต่แป้ง หญิงสาวพนักงานบัญชีวัย 27 กลับหยุดเดินทันทีเมื่อเห็นชายชราร่างผอมแห้ง นั่งพิงเสาไฟฟ้าใต้ร่มไม้ใกล้สถานีรถไฟฟ้า BTS เอก ดวงตาเขาขุ่นมัว เสื้อผ้าขาดวิ่น ข้างๆเขามีถุงพลาสติกเก่าๆและรูปพระเครื่องแขวนติดเชือก น้องมีอะไรให้ลุงกินบ้างไหมหิวจังเลยลูก แป้งมองกล่องข้าวในมือ นั่นคือข้าวกล่องที่แม่เธอทำให้ ข้าวหมูทอดกระเทียมพริกไทยกลิ่นยังหอมอยู่ เธอยื่นให้โดยไม่พูดอะไร ชายชรามองหน้าเธอและน้ำตาซึม มือสั่นๆของเขารับกล่องข้าวนั้นไว้อย่างเบามือ เขาก้มศีรษะให้เธอหลายครั้ง เธอยิ้มบางๆก่อนจะหันหลังกลับและเดินจากไป แต่ระหว่างที่เดินเธอรู้สึกได้ว่ามีบางอย่างเปลี่ยนไปในหัวใจเธอ คืนนั้นเองขณะที่แป้งกำลังเตรียมตัวนอน มือถือของเธอสั่นขึ้นอย่างรุนแรง เบอร์ไม่รู้จักโทรเข้ามา เธอลังเลแต่ก็กดรับ คุณแป้งใช่ไหมครับ ค่ะ ผมเป็นเลขาส่วนตัวของคุณอิทธิวัฒน์วัฒนากุล ใครนะคะ เสียงชายในสายหยุดนิ่งไปชั่วครู่ ก่อนจะพูดอย่างหนักแน่นว่า ชายชราที่คุณให้ข้าวเย็นนี้ครับ แป้งขมวดคิ้วมือเริ่มสั่นเธอรู้สึกเหมือนลมหายใจขาดห่วง เขาอยากให้คุณมาพบพรุ่งนี้เช้าที่คฤหาสน์สุขุมวิท 49 เธอพูดไม่ออกจู่ๆภาพชายชราในเสื้อผ้าขาดก็ย้อนเข้ามาในหัว เขาเป็นมหาเศรษฐีหรือเรื่องทั้งหมดนี่มันคืออะไรกันแน่ คืนนั้นเธอนอนไม่หลับ สายตาเธอมองเพดาน ในหัวเต็มไปด้วยคำถาม และบางสิ่งบางอย่างบอกเธอว่า ชีวิตเธอจะไม่มีวันเหมือนเดิมอีกต่อไป เช้าวันรุ่งขึ้น แป้งใส่เสื้อเชิ้ตขาวกระโปรงยาวถึงเข่าและถือกระเป๋าสะพายข้างใบเก่า เธอยืนลังเลหน้าประตูรั้วเหล็กสูงของคฤหาสน์สุขุมวิท 49 ที่ตรงหน้าคือบ้านสไตล์ไทยร่วมสมัยหลังคาทรงมะนิลาสีเข้ม สวนหย่อมเขียวชอุ่มเงียบจนน่าประหลาดใจ ก่อนเธอจะกดกริ่ง ประตูเลื่อนเปิดออกช้าๆราวกับมีคนเฝ้าดูอยู่แล้ว ชายในสูทสีกรมท่าเดินออกมาต้อนรับ คุณแป้งใช่ไหมครับเชิญข้างหน่อยครับ เธอเดินตามเขาผ่านโถงทางเดินหินอ่อน รูปถ่ายครอบครัวเก่าๆแขวนอยู่เต็มผนัง หลายใบคือภาพชายชราคนนั้นในชุดสูทหรูหราและอีกมุมหนึ่งของชีวิต ที่เธอไม่เคยคาดคิดเลยว่าจะเกี่ยวข้องกับเธอ ชายชรานั่งอยู่ที่เก้าอี้ไม้สักหลังใหญ่ รอบตัวเต็มไปด้วยกลิ่นกำยาน เขาเงยหน้าขึ้นมามองเธอด้วยรอยยิ้ม แต่ดวงตาแดงช้ำราวกับผ่านคืนที่ร้องไห้มาทั้งคืน ขอบใจนะลูกที่ให้ข้าวลุง เสียงเขาสั่นเธอนั่งลงช้าๆอย่างงงๆ แค่กล่องข้าวทำให้ลุงรู้ว่าบนโลกนี้ยังมีคนที่ให้โดยไม่หวังอะไรเลย แป้งพยายามจะพูดอะไรสักอย่าง แต่เขายื่นซองเอกสารสีครีมให้เธอ เธอเปิดดูช้าๆ เอกสารภายในคือโฉนดที่ดินพร้อมชื่อเธอในฐานะผู้ครอบครอง และเช็คเงินสดจำนวน5 ล้านบาท มือเธอสั่นดวงตาเบิกโพลง นี่มัน ไม่จริง ชายชราหัวเราะเบาๆ ก่อนจะพูดว่า แต่ยังไม่หมดแค่นั้นหรอกลูก ลุงมีอะไรจะบอกอีก เรื่องที่ไม่มีใครรู้มาก่อนเลย เขาเอื้อมไปเปิดลิ้นชักเล็กข้างตัว หยิบรูปถ่ายใบหนึ่งออกมา เป็นรูปหญิงสาววัยรุ่นหน้าตาคล้ายแป้งอย่างน่าประหลาด ในชุดนักเรียนไทยพร้อมสายคล้องคอพระเครื่องเส้นเดียวกับที่ชายชราพกไว้เมื่อวาน นี่คือใครกันแน่คะ เสียงแป้งเบาลงราวกับถูกลมหายใจของความจริงกระแทกใส่หน้า ขณะที่ชายชราเอื้อมมือมากุมมือเธอแน่น มือของเขาอบอุ่นอย่างน่าประหลาด ราวกับพลังบางอย่างถ่ายเทจากเขาสู่เธอในชั่วขณะนั้น เด็กคนนี้ เขาพูดช้าๆดวงตาเริ่มคลอเบ้า เธอคือหลานสาวลุง หัวใจแป้งเต้นแรงเธอขยับปากจะพูด แต่ไม่มีเสียงใดหลุดออกมา ชายชราหยิบกล่องไม้เล็กๆจากใต้โต๊ะ เปิดออกช้าๆภายในมีสร้อยคอทองคำเส้นบาง ห้อยพระเครื่ององค์จิ๋วเหมือนที่แม่เธอเคยใส่ แม่เธอชื่อปัทมาใช่ไหม แป้งพยักหน้าน้ำตาเริ่มไหล แม่ไม่เคยพูดถึงพ่อเลยเธอบอกแค่เขาจากไปก่อนที่ฉันเกิด ชายชราพยักหน้าช้าๆ เพราะมันคือความผิดลุงเอง ลุงผลักเธอออกไปจากชีวิตเพราะความดื้อรั้นโกรธที่เธอแต่งงานกับคนจน เขากลืนน้ำลายอย่างยากลำบาก แล้วลุงก็ใช้เวลาที่เหลือทั้งชีวิตแต่หาลูกตามหาเธอ แป้งกุมมือเขาแน่นน้ำตาเธอไหลเปียกแก้ม ภาพทุกอย่างในหัวเริ่มปะติดปะต่อ เธอผู้หญิงที่คิดว่าไม่มีครอบครัวอื่น กลับมีสายเลือดมหาเศรษฐีไหลเวียนอยู่ในร่าง แต่ทำไมคะทำไมถึงมาเป็นขอทานแบบนั้นลุงรวยอยู่แล้ว เขายิ้มเจือนๆเพราะลุงไม่อยากใช้เงินแก้ปัญหาอีกแล้วลุงอยากรู้ว่าใครจะมองเห็นคนก่อนจะเห็นทรัพย์ เงียบงันครู่หนึ่ง ลมหายใจของแป้งเริ่มขาดช่วง ก่อนที่เขาจะยื่นเอกสารอีกฉบับมาให้ นี่คือบริษัทของลุงและตอนนี้มันต้องการผู้นำคนใหม่ เธอมองหน้าเขามือยังค้างอยู่ หัวใจเต้นแรงจนได้ยินเสียงมันชัดเจน แต่ก่อนที่เธอจะตอบอะไร เสียงโทรศัพท์บ้านก็ดังขึ้นอย่างรุนแรง ชายชราเหลือบมองเลขาส่วนตัวรีบเดินเข้ามาพร้อมกับสีหน้าตึงเครียด คุณลุงครับมีเรื่องด่วนเกี่ยวกับกรรมสิทธิ์บริษัทมีคนแอบเปลี่ยนเอกสาร สีหน้าของชายชราเปลี่ยนทันที เขาหันมามองแป้งดวงตาเปี่ยมไปด้วยความกังวล ลุงว่าเราอาจจะช้าไปแล้ว แป้งขมวดคิ้วทันที หัวใจของเธอเหมือนถูกบีบแน่น หมายความว่ายังไงคะใครทำเลขาส่วนตัววางเอกสารด่วนลงตรงหน้า เปิดหน้าแรกให้เห็นสำเนาเอกสารที่มีลายเซ็นปลอม ชื่อผู้ถือหุ้นใหญ่เปลี่ยนจากคุณอิทธิวัฒน์ เป็นชื่อของหญิงสาวอีกคนชนิกาวัฒนากุล ชนิกาชายชราเอ่ยชื่อออกมาช้าๆดวงตาแดงก่ำ เธอเป็นลูกสาวของน้องชายลุงและเป็นคนที่ลุงเคยไว้ใจที่สุด แป้งหน้าเสียทันที แล้วตอนนี้เธอทำอะไรกับบริษัทคะ เลขาพูดด้วยเสียงเคร่ง เธอกำลังจะขายหุ้นส่วนใหญ่ให้กับนักลงทุนต่างชาติที่มีประวัติเสี่ยงถ้าทุกอย่างเสร็จในคืนนี้บริษัทจะไม่ใช่ของคุณอีกต่อไป มือของชายชราสั่น เขาหันมาจับไหล่แป้งแน่น ลูกถ้าลุงเป็นอะไรไปก่อนอย่าให้ใครทำลายสิ่งที่ลุงสร้างมาตลอดชีวิต แป้งน้ำตาคลอ แต่หนูไม่รู้เรื่องอะไรเลยหนูเป็นแค่พนักงานธรรมดาหนูจะทำยังไงได้ เขายิ้มบางๆ เพราะลูกเป็นคนธรรมดานี่แหละถึงทำในสิ่งที่คนมีอำนาจลืมไปแล้ว เสียงโทรศัพท์ดังขึ้นอีกครั้งคราวนี้ดังยาวและไม่หยุด เลขารับสายแล้วสีหน้าเขาเปลี่ยนทันที คุณลุงครับคุณชนิกากำลังจะประชุมด่วนกับบอร์ดตอน 6 โมงเย็นเพื่อโอนอำนาจทั้งหมด แป้งมองนาฬิกา ตอนนี้ 5 โมงเย็น ชายชราลุกขึ้นช้าๆมือเขาพิงไม้เท้าดวงตาจ้องตรงไปข้างหน้า เรามีเวลาน้อยมาก แป้งกลืนน้ำลายอย่างยากลำบาก หัวใจเธอเต้นถี่แรง ในมือของเธอตอนนี้คือโฉนด คือสายเลือด คือโอกาสที่ไม่เคยคิดฝันว่าจะเกิดขึ้นจริงในชีวิต แต่เธอยังไม่รู้เลยว่า เบื้องหลังการทรยศของชนิกายังมีเงาของใครบางคนที่อันตรายกว่านั้น ใครบางคนที่ไม่ต้องการให้แป้งมีชีวิตอยู่จนถึงเช้าวันพรุ่งนี้ เสียงเครื่องยนต์จากรถคันหนึ่งดังขึ้นหน้าคฤหาสน์ แป้งสะดุ้งหัวใจหล่นวูบ เลขารีบวิ่งไปดูที่หน้าจอกล้องวงจรปิด มาแล้วครับเธอมาแล้ว ชายชราหันไปทางประตูรั้ว ดวงตาแข็งกร้าวอย่างที่แป้งไม่เคยเห็นมาก่อน เธอรู้แล้วว่าเราจับได้ชนิกาไม่รอแน่เธอต้องมากำจัดสิ่งที่ขวางทางเธอให้เร็วที่สุด แป้งถอยหลังหนึ่งก้าว ความกลัวค่อยๆแทรกเข้าหัวใจ แล้วเราจะทำยังไงคะ เลขายื่นแฟ้มอีกเล่มให้เธอ ภายในเป็นบัตรผู้ถือหุ้นฉุกเฉินที่เขาเพิ่งจัดเตรียมไว้ ถ้าคุณแป้งไปถึงห้องประชุมก่อนพวกเขาและยืนยันตัวตนพร้อมเอกสารนี้ คุณจะมีสิทธิ์หยุดการโอนหุ้นทันทีในฐานะผู้สืบสายโดยตรง แต่พวกเขาไม่มีทางปล่อยให้ฉันเข้าไปง่ายๆแน่ ชายชราพยักหน้า ไม่ง่ายแน่ลูกแต่ลุงจะส่งคนไปกับเธอ ทันใดนั้น เสียงกระจกหน้าต่างชั้นสองแตกดังเพลง ทุกคนหันขวับ เสียงลมเย็นพัดผ่านอย่างรวดเร็วตามมาด้วยเสียงรองเท้าส้นสูงก้าวลงบันไดอย่างไม่เร่งรีบ ชนิกาวัฒนากุลเดินลงมาจากชั้นบนของคฤหาสน์ ในมือถือแฟ้มสีดำ เธอแต่งชุดสูทสีแดงเลือดหมูหน้าตาเฉยชาริมฝีปากยกยิ้มเย็น อาอิดหายดีแล้วเหรอคะ แป้งยืนอึ้งเธอไม่รู้ว่าเธอเข้ามาในบ้านตั้งแต่เมื่อไหร่ หรือว่าเธอไม่เคยออกจากบ้านเลยตั้งแต่เมื่อคืน เด็กคนนี้ชนิกาหันมามองแป้งด้วยสายตาเหยียด คือของเล่นใหม่ของอาเหรอ ชายชราหยิบไม้เท้านั่นขึ้น เธอทำอะไรกับบริษัทของฉันไปบ้างแล้วชนิกา ก็แค่ช่วยจัดการให้มันทันสมัยขึ้นเธอพูดช้าๆก่อนจะยื่นแฟ้มสีดำ และฉันไม่ยอมให้ลูกเมียนอกสมรสคนหนึ่งมาแย่งสิ่งที่ฉันรอมาเป็น10 ปีแน่ แป้งช็อก คำพูดนั้นทิ่มเข้าใจกลางหัวใจ น้ำตาเริ่มคลออีกครั้ง แต่ชนิกายังไม่หยุด และถ้าพรุ่งนี้เช้าเธอยังมีลมหายใจอยู่ เธอหยิบบางอย่างออกมาจากกระเป๋าถือ มันคือซองเล็กๆสีแดงเข้ม ที่แป้งจำได้ดีว่าแม่เคยซ่อนไว้ใต้หมอนก่อนเสียชีวิต ชนิกายิ้ม ความลับในนี้อาจฆ่าเธอได้โดยที่ไม่ต้องแตะตัวเลยสักนิด แป้งมองซองสีแดงในมือของชนิกา หัวใจเธอเต้นแรงจนแทบจะระเบิด ซองเล็กๆนั้นคือสิ่งเดียวที่แม่เธอห้ามเปิด และบอกกับเธอเพียงว่า ถ้าเกิดอะไรขึ้นกับแม่ จงเก็บมันไว้กับชีวิตของลูก ชนิกาคลี่ซองอย่างช้าๆ ปลายนิ้วของเธอเลื่อนไปตามขอบกระดาษ ก่อนจะดึงเอกสารเก่าๆสีเหลืองซีดออกมา เธอรู้ไหม บางครั้งคนที่เราคิดว่าแม่อาจไม่ใช่แม่จริงๆแป้งชะงักเหมือนโลกหยุดหมุน คำพูดนั้นแทงทะลุเข้าไปถึงกระดูก เธอพูดเรื่องอะไรเสียงแป้งสั่น แม่ของฉัน คือคนเดียวที่เลี้ยงฉันมาด้วยมือเปล่ารักฉันที่สุดชนิกาหัวเราะ เสียงของเธอเบาแต่เยือกเย็น รัก ก็ใช่แต่ไม่ใช่สายเลือด เธอโยนเอกสารตรงหน้า เป็นใบรับรองการเกิดที่ไม่มีชื่อของปัทมาเป็นมารดา แต่เป็นชื่อของอีกคนหนึ่ง ชื่อที่แป้งไม่เคยได้ยินมาก่อนในชีวิต อารยาอินทรารักษ์ ใครคืออารยาแป้งพึมพำ มือเธอสั่นจนเอกสารหล่นจากมือ ชายชราตกใจ เขารีบลุกขึ้นเดินช้าๆมาหาแป้ง ก่อนจะพูดเสียงเบา อารยาคือแม่แท้ๆของลูกและเป็นพี่สาวแท้ๆของชนิกา แป้งเงยหน้าขึ้นช้าๆเธอเริ่มหายใจไม่ทัน เธอคือลูกของศัตรูหรือของคนที่ชนิกาเกลียดที่สุดในชีวิตชนิกายิ้มมุมปาก เข้าใจแล้วใช่ไหมว่าทำไมฉันถึงไม่ยอมให้เธอมีทุกอย่างง่ายๆ เธอเดินเข้ามาใกล้ ชิดใบหน้าของแป้ง ถ้าเธอก้าวเข้าไปในห้องประชุมเย็นนี้ เธอจะไม่กลับออกมาอีกเลย ขณะที่ชนิกาหันหลังจะเดินออก เสียงหนึ่งก็ดังขึ้นจากประตูหลังบ้าน เสียงฝีเท้าเร่งรีบร่างของหญิงสูงวัยผมขาวใส่ผ้าถุงลายไทย ถือกระเป๋าหนังเก่าๆเดินเข้ามา ใบหน้าของเธอซีดแต่เปี่ยมด้วยความมุ่งมั่น แป้งหันไปมอง หัวใจแทบหยุดเต้น แม่ หญิงคนนั้นยืนนิ่งอยู่ตรงประตู เธอมองชนิกาด้วยสายตาที่แหลมคม ไม่ใช่ลูกต้องกลัวแต่เธอต่างหากที่ควรกลัวความจริงทั้งหมดที่จะถูกเปิดเผยในตอนนี้ชนิกาชะงักทันทีที่เห็นหญิงชราคนนั้น มือที่ถือซองสีแดงสั่นเล็กน้อย อารยาเธอพึมพำชื่อเบาๆดวงตาเริ่มวูบไหว หญิงชราคนนั้นอารยายืนตรง แม้หลังจะค่อมและร่างกายดูอ่อนแรง แต่แววตาเธอแน่วแน่ดุจเปลวไฟที่ไม่ยอมดับ เธอเดินตรงไปหาแป้ง มือสั่นๆเอื้อมมาแตะที่แก้มของลูกสาว แม่ขอโทษที่ต้องซ่อนความจริงจากลูกมาตลอด แป้งน้ำตาไหล แต่ยังพูดไม่ออก ทุกสิ่งที่เธอเชื่อมาตลอดกำลังพังทลายลงตรงหน้า อารยาหันไปมองชายชรา อิทธิวันนี้ถึงเวลาที่ความจริงทั้งหมดต้องถูกพูดออกมา ชายชราเงียบ เขาหลับตาแน่นก่อนจะพยักหน้าเบาๆ อารยาหยิบสมุดบันทึกเก่าๆจากกระเป๋า เธอเปิดหน้าแรก ภายในมีภาพถ่ายครอบครัวเก่าที่แป้งไม่เคยเห็นมาก่อน เป็นภาพของอารยาในวัยสาว ยืนคู่กับชายชราในชุดนักศึกษาแพทย์ และในอ้อมแขนของเธอ คือเด็กทารกคนหนึ่งที่หน้าตาคล้ายแป้งราวกับถอดแบบ เธอคือเลือดของฉัน ไม่ใช่เพราะเอกสารไม่ใช่เพราะสมบัติ แต่เพราะเธอ คือสิ่งเดียวที่ฉันเคยปกป้องไว้ได้ในชีวิต ชนิกากัดฟันแน่น เสียงรองเท้าส้นสูงกระแทกกับพื้นดัง เธอไม่มีสิทธิ์มาที่นี่ แกหายไปจากชีวิตของเราทุกคน แกทิ้งพ่อแกทิ้งทุกอย่างไป อารยาเงยหน้าขึ้น แววตาไม่สั่นไหวแม้แต่น้อย ฉันไม่ได้หนีฉันถูกทำให้ต้องหนี เพราะความลับบางอย่างที่คนในบ้านนี้พยายามปิดเอาไว้ ชายชราหันมามองชนิกา น้ำเสียงของเขาแผ่วเบา และถ้าความลับนั้นถูกเปิดออกวันนี้จะไม่มีใครในบ้านนี้เหมือนเดิมอีกต่อไป แป้งมองหน้าทั้งสอง มือเธอกำเอกสารแน่น แต่ภายในใจ มีเสียงหนึ่งดังขึ้นชัดเจนยิ่งกว่าทุกอย่าง เสียงนั้นไม่ใช่ของใคร แต่เป็นของแม่เธอในความทรงจำครั้งสุดท้ายก่อนสิ้นลมหายใจ ถ้าลูกได้ยินเรื่องบางอย่างที่ฟังดูไม่น่าเชื่ออย่าตกใจนะลูก เพราะความจริงบางครั้งมันก็เจ็บยิ่งกว่าความลวง เสียงโทรศัพท์มือถือในกระเป๋าแป้งดังขึ้นทันที หน้าจอขึ้นชื่อผู้โทร เลขาฝ่ายกฎหมายบริษัทวัฒนากุลกรุ๊ป แววตาของแป้งเปลี่ยนไป มือของเธอสั่น เธอรู้ดีว่าสายนี้จะเป็นจุดเริ่มต้นของสิ่งที่ไม่มีวันย้อนกลับได้อีกแล้ว แป้งกลืนน้ำลายมือสั่นขณะกดรับสาย สวัสดีครับคุณแป้งใช่ไหมครับ ผมทวัฒน์ฝ่ายกฎหมายของบริษัทวัฒนากุล ข้าฉันฟังอยู่ เสียงเธอสั่นแต่ดวงตาเริ่มนิ่ง ผมเพิ่งได้รับสำเนาเอกสารกรรมสิทธิ์ฉบับใหม่ที่คุณยื่นเมื่อวาน เราตรวจสอบแล้วและพบว่าเอกสารการเปลี่ยนแปลงผู้ถือหุ้นของคุณชนิกา อาจมีข้อบกพร่องทางกฎหมายร้ายแรง แป้งหายใจแรงขึ้น หมายความว่ายังไงคะ หมายความว่าถ้าคุณสามารถมายืนยันตัวตนในที่ประชุมวันนี้ พร้อมพยานและเอกสารต้นฉบับ คุณจะสามารถระงับการเปลี่ยนกรรมสิทธิ์ได้โดยชอบด้วยกฎหมาย เสียงในสายหยุดเล็กน้อย ก่อนพูดต่อด้วยน้ำเสียงจริงจัง แต่คุณต้องมาถึงก่อน6 โมงเย็นเป๊ะ เพราะหลังจากนั้นสัญญาจะมีผลทันที และทุกอย่างจะสายเกินไป แป้งกดวางสายมือยังสั่นอยู่ เธอหันไปมองหน้าทุกคนในห้อง ชนิกายืนนิ่งริมฝีปากเม้มแน่น ชายชราเดินเข้ามาช้าๆ ลุงจะพาเธอไปเอง แต่หนทางข้างหน้านั้นไม่ง่ายเลยลูก แป้งพยักหน้า เธอหยิบโฉนดเอกสารหุ้นและสมุดบันทึกของแม่ ใส่กระเป๋าอย่างระมัดระวัง แล้วหันไปสบตาอารยา หญิงชราพยักหน้าเบาๆไม่ว่าเธอจะพบความจริงแบบไหนที่ปลายทาง จำไว้นะลูก ความกล้าเพียงไม่กี่นาทีอาจเปลี่ยนชีวิตคนได้ทั้งตระกูล เสียงรถสปอร์ตของชนิกาขับออกจากหน้าบ้านดังขึ้นทันที แป้งหันไปมอง เธอกำลังไปที่ประชุมก่อนฉัน ชายชราหันไปเรียกเลขา เตรียมรถเดี๋ยวนี้ แป้งกำเอกสารแน่น ขณะที่หัวใจเธอเต้นแรง ท่ามกลางเสียงฝนที่เริ่มโปรยลงมาอีกครั้ง เหมือนฟ้ากำลังเตือนเธอว่า เส้นทางจากนี้ จะไม่มีคำว่าหันหลังกลับอีกแล้ว รถเบนซ์สีดำทะยานออกจากคฤหาสน์ฝ่าสายฝนที่เริ่มตกหนักขึ้นเรื่อยๆ แป้งนั่งอยู่เบาะหลัง ข้างๆคือชายชราและอารยาที่จับมือเธอไว้แน่น เสียงล้อบดไปบนถนนเปียกชื้นดังไม่ขาดสาย นาฬิกาดิจิทัลหน้ารถแสดงเวลา 17:38 น.อีก 22 นาทีถ้าเธอไปไม่ทันทุกอย่างจะจบ ข้างนอกรถติดแน่น ไฟแดงสี่แยกอโศกยาวไปจนสุดสายตา ชนิกาไม่มีทางใช้ถนนเส้นหลักเธอต้องไปทางลัดแน่ๆเลขาคนขับรถมองกระจกหลัง เราต้องเปลี่ยนเส้นทางครับผมจะพาอ้อมเข้าจากซอยทองหล่อ ชายชราพยักหน้า เร็วที่สุดเท่าที่ทำได้ แป้งหลับตาสูดหายใจลึก ใบหน้าเธอเปียกฝนเปียกเหงื่อและเต็มไปด้วยความกังวล แม่ถ้าหนูต้องเจออะไรที่หนักกว่านี้หนูจะสู้ไหวไหม อารยาเงียบไปครู่หนึ่ง ก่อนจะพูดว่า ลูกไม่จำเป็นต้องเป็นผู้หญิงที่แข็งแรงที่สุด แค่ต้องไม่ยอมให้ใครพรากศักดิ์ศรีของตัวเองไปไม่ว่าราคาเท่าไหร่ก็ตาม รถเลี้ยวซ้ายเข้าซอยเล็ก ฝนเทลงมาราวกับท้องฟ้าระเบิด ที่ปัดน้ำฝนทำงานสุดแรง แต่แทบมองไม่เห็นทาง ทันใดนั้น คลื่นนน เสียงฟ้าผ่าดังสนั่น และแล้ว รถสปอร์ตคันหนึ่งก็พุ่งออกมาจากซอยตัดหน้า เลขาตกใจเหยียบเบรกสุดแรง รถหมุนเล็กน้อยก่อนจะหยุดนิ่ง ชนิกานั่งอยู่ในรถคันนั้น เธอมองมาทางแป้ง สายตาเยือกเย็น ริมฝีปากขยับช้าๆราวกับกำลังพูดว่า เธอจะไม่ไปถึงที่นั่นไม่ทันเวลาแน่ และก่อนที่ใครจะทันตั้งตัว ชนิกาก็เหยียบคันเร่ง รถของเธอพุ่งชนรถเบนซ์ด้านหน้าเต็มแรง เสียงกระแทกดังสนั่น กระจกแตกร้าว ร่างของแป้งกระเด็นกระแทกเบาะ เสียงกรีดร้องของอารยาดังขึ้นพร้อมเลือดที่ไหลซึมจากหน้าผากชายชรา รถหยุดนิ่งกลางถนน ทุกอย่างเงียบงัน แป้งพยายามเปิดประตู มือเธอมีเลือด แต่ในอกยังมีเพียงคำเดียวที่ดังก้อง อีก15 นาที เธอต้องไปให้ถึง ไม่ว่าใครจะพยายามหยุดเธอไว้ก็ตาม แป้งพยายามผลักประตูรถที่บิดเบี้ยว เสียงลมหายใจเธอหอบแรง เลือดไหลซึมจากข้อศอกและหัวเข่าถลอก แต่ดวงตาของเธอยังมุ่งมั่น อารยานอนแน่นิ่งอยู่ข้างๆ มือเธอกุมท้องแต่อ้าปากพูดเบาๆ ไปเถอะลูกอย่าหันกลับมา แป้งกัดฟันแน่น เธอหันไปมองชายชรา เขายังมีสติแม้จะบาดเจ็บหนัก ดวงตาเขาสบกับเธอ และพยักหน้าเบาๆ ลูกทำได้ลุกขึ้นแล้วเดินต่อไป แป้งพยักหน้าช้าๆ มือเธอหยิบเอกสารที่หล่นกระจายอยู่บนพื้นรถ กอดแน่นไว้กับอก แล้วผลักประตูจนเปิดออก ฝนยังตกหนัก ถนนลื่น ผู้คนเริ่มหันมามองบางคนตะโกนเรียกรถพยาบาล แต่แป้งไม่หยุด เธอวิ่งฝ่าฝนฝ่าฝูงชน เท้าเปล่าเพราะรองเท้าหลุดตอนชน แต่เธอไม่สนใจอะไรทั้งนั้น หัวใจเธอเต้นแรง ใบหน้าชุ่มน้ำฝนปะปนกับน้ำตา เอกสารในมือเปียกชื้น แต่เธอกอดมันไว้ราวกับชีวิตของคนทั้งตระกูลฝากไว้กับกระดาษพวกนี้ เสียงนาฬิกาข้อมือดังขึ้นเบาๆ 17:53 อีก7 นาที เธอหอบหายใจ เลี้ยวเข้าซอยเล็กที่ตัดเข้าสู่ตึกสำนักงานใหญ่ แต่แล้ว ร่างของใครบางคน ก็ก้าวออกมาขวางหน้าทางเข้า ชายในชุดสูทดำ สวมแว่นดำท่าทางนิ่ง ไม่มีตราไม่มีชื่อ แต่แป้งรู้ทันที เขาไม่ได้มาคุยดีๆ เสียงฝนเงียบหายไปในหูของเธอ มีเพียงเสียงหัวใจที่เต้นอยู่ในอก และภาพของอารยากับชายชราที่ยังรอเธอทำสิ่งนี้ให้สำเร็จ เธอหยุดหายใจเพียงครู่เดียว แล้วก้าวเท้าเดินตรงเข้าไปหาเขา ไม่หลบไม่หันหลัง แม้จะรู้ดีว่า คนที่ชนิกาส่งมา ไม่ใช่แค่คนธรรมดา แต่คือเงามืดที่พร้อมจะทำทุกอย่าง เพื่อปิดปากเธอให้เงียบสนิทก่อน6 โมงเย็น ชายในชุดสูททำยืนนิ่งกลางซอย สายตาเขาไร้อารมณ์ แต่ในมือถือบางอย่างอยู่ใต้ร่ม แป้งชะลอฝีเท้าเล็กน้อย สายฝนยังซัดใส่หน้า เธอกอดเอกสารแน่นขึ้นจ้องตาเขาไม่กระพริบ ถ้าคุณเข้าไปในตึกนั่นตอนนี้ เขาพูดเสียงเรียบ คุณจะไม่มีโอกาสได้ออกมาอีกเลย แป้งหายใจแรง เสียงหัวใจดังในหู แต่ดวงตาไม่ไหวเอน ก็ต้องลองดู เธอก้าวไปข้างหน้า อีกก้าว อีกก้าว น้ำฝนไหลลงตามปลายผม เสียงส้นเท้าเปล่ากระแทกบนพื้นซีเมนต์ดังกังวาน ชายคนนั้นขยับมือไปใต้เสื้อสูท หยิบบางอย่างออกมา แต่ก่อนที่เขาจะทันทำอะไร เสียงไซเรนก็ดังลั่นจากด้านหลัง รถตำรวจ4 คันพุ่งเข้ามาในซอย ไฟสีน้ำเงินสว่างวาบสะท้อนบนผนังกระจก ชายชุดดำชะงักหันไปมอง แป้งไม่รอช้า เธอวิ่งพุ่งผ่านเขาไปทันที แม้จะถูกรวบแขนไว้สั้นๆ แต่เสียงตะโกนจากเจ้าหน้าที่ก็แทรกขึ้น วางมือจากเธอเดี๋ยวนี้ ชายชุดดำสบถในลำคอ ก่อนจะปล่อยมือแป้งอย่างหงุดหงิดแล้วถอยหลังช้าๆ แป้งหันไปมองตำรวจ นายตำรวจอาวุโสก้าวลงจากรถ เดินตรงเข้ามาหาเธอ และพูดเบาๆ คุณแป้งใช่ไหมครับ ท่านอิทธิวัฒน์สั่งให้เราคุ้มกันคุณไปถึงห้องประชุม แป้งน้ำตาซึมทันที เธอก้มศีรษะเบาๆ ก่อนจะรีบวิ่งขึ้นรถตำรวจคันหน้า ภายในไม่ถึง2 นาที รถพาเธอไปถึงหน้าอาคารสำนักงานใหญ่ เจ้าหน้าที่กั้นทางให้ ทุกคนมองเธอด้วยสายตาสงสัย หญิงสาวร่างเล็กเปียกโชกกอดเอกสารแน่น แต่สีหน้าเต็มไปด้วยแรงศรัทธา ลิฟต์เปิดออก เจ้าหน้าที่พาเธอขึ้นไปยังชั้น 48 หน้าประตูห้องประชุมที่ปิดแน่น เสียงภายในห้องเงียบกริบ มีเพียงเสียงนาฬิกาตรงผนัง 17:59 เจ้าหน้าที่ดึงเปิดประตู ทุกสายตาในห้องประชุมหันมามองเธอพร้อมกัน ชนิกานั่งอยู่ปลายโต๊ะ หน้าเธอซีดลงทันทีที่เห็นแป้งเดินเข้ามา ในมือของแป้ง คือโฉนด คือใบรับรอง และบันทึกของแม่ เสียงประธานบอร์ดลุกขึ้น คุณคือใคร แป้งยืนตัวตรงหอบหายใจแรง แต่สายตานิ่ง เธอเดินตรงไปวางเอกสารทั้งหมดบนโต๊ะประชุม และพูดเพียงประโยคเดียว ฉันคือทายาทสายตรงของอารยา อินทรารักษ์ และวันนี้ฉันมาเพื่อปกป้องสิ่งที่เป็นของตระกูลนี้ จากคนที่ไม่ควรได้ครอบครองตั้งแต่แรก ห้องประชุมเงียบ ชนิกากำเอกสารแน่น ริมฝีปากเริ่มสั่น เธอลุกพรวดขึ้นทันที แต่ก่อนที่เธอจะพูด ประตูห้องประชุมด้านหลัง ค่อยๆเปิดออกอีกครั้งอย่างเงียบงัน ประตูห้องประชุมเปิดออกอย่างช้าๆ เสียงรองเท้าหนังกระทบพื้นดังกังวาน ทุกสายตาหันไปมอง ชายชราอิทธิวัฒน์เดินเข้ามาพร้อมไม้เท้า แม้ใบหน้าจะมีรอยแผลจากอุบัติเหตุ แต่ดวงตาเต็มไปด้วยความแน่วแน่ เขาหยุดอยู่ข้างหลังแป้ง มองตรงไปยังชนิกา เธอยืนนิ่งหน้าซีด เหมือนรู้ว่าเกมนี้กำลังจบลงแล้ว ผมขอยืนยันในฐานะผู้ก่อตั้งบริษัทนี้ ว่าคุณแป้งคือผู้สืบทอดโดยสายเลือดและความตั้งใจ เสียงเขาสั่นเล็กน้อยแต่ทุกถ้อยคำชัดเจน และในวันนี้ บริษัทวัฒนากุลจะไม่ถูกขายให้กับใคร จะไม่ถูกทำลายด้วยความโลภของใครคนใดคนหนึ่งอีกต่อไป บอร์ดบริหารเริ่มพยักหน้ากันเงียบๆ เอกสารถูกตรวจสอบ ชื่อของแป้งถูกจารึกอย่างเป็นทางการในฐานะผู้ถือหุ้นรายใหญ่ที่สุด ชนิกาทรุดตัวลงนั่ง มือเธอสั่น น้ำตาเริ่มไหล แต่ไม่มีใครพูดอะไร แป้งเดินไปยืนตรงหน้าเธอ สบตาแน่นิ่ง ก่อนพูดด้วยเสียงเบาๆ บางทีเราอาจไม่ต้องแย่งกันเลยถ้าแค่เรากลับมาเป็นครอบครัว ชนิกาไม่ตอบ แต่สีหน้าอ่อนลงเล็กน้อย เธอหลบตาหยิบกระเป๋าและเดินออกจากห้องประชุมเงียบๆ ทันทีที่ประตูปิดลง เสียงปรบมือบางเบาก็ดังขึ้น ช้าๆ แล้วขยายออกไปทั่วห้องประชุม แป้งยืนเงียบมองออกไปนอกกระจกตึกสูง ฝนหยุดตกแล้ว แสงอาทิตย์ยามเย็นส่องทะลุก้อนเมฆ เหมือนทุกอย่างเพิ่งเริ่มต้นใหม่อีกครั้ง เธอหันกลับไป อารยาเดินเข้ามาหากอดเธอแน่น ชายชรายิ้มบางๆ ลูกสาวของฉันไม่ใช่แค่รอดพ้นจากอันตราย แต่ยังเปลี่ยนโลกของทุกคนด้วยหัวใจที่ไม่เคยยอมแพ้ และในวันนั้นเอง เด็กสาวคนหนึ่งที่เคยให้ข้าวกล่องกับขอทาน กลายเป็นผู้หญิงที่แข็งแกร่งที่สุดในห้องประชุมใหญ่ ด้วยเพียงสิ่งเดียว หัวใจที่กล้ายืนหยัดในความจริง แม้โลกจะหมุนสวนทางกับเธอทั้งชีวิตก็ตาม